สวัสดีครับพบกับ Attaphon Paikayad ครับวันนี้ก็มาร้าน ตรวจสภาพแก๊สครับตรวจถังแก๊ส ร้านทูลเกษาครับทูลเกษา อยู่แถวซอยสามัคคีครับปากซอย เลยมอธุรกิจมานิดนึงครับเลี้ยวขวา ถ้ามาจากถนนแจ้งวัฒนะนะครับ ครับตอนนี้ก็เปิดรถรอช่างครับรอช่าง เปิดด้านท้ายไว้ครับ ดูสภาพถังแก๊ส ใช้มาหลายปีแล้วครับอันนี้ก็ด้านหน้าเครื่องครับ ห้องเครื่อง อันนี้มันผลิตปีไหนไม่รู้ ปีอะไรทราบไหม
10 2010
ฮะ ปี16เหรอ
2ประมาณ10 10 2 2010
ฮะ
2010
2010โอ้โหครบ10ปีเนี่ย มันได้อีก10ปีกัน ถังนี่คุณภาพยังดีอยู่นะ ยี่ห้ออะไรเมทัลเมดเหรอเฮ้ยเมกเน็ต เมกเน็ตคุณภาพอยู่เนาะ
แมกเนต
เมกเน็ต เมกเน็ต LPG ถังแคปซูล อันนี้ช่างก็กำลัง ลอกเลขใช่ไหม อ๋อ ที่ลอกเลข เดี๋ยวไป แสดงต่อคนส่งนะ10 ปีผ่านไปไวมันโกหก <laughs> แล้วแต่มันก็คุ้มอยู่นะ นะช่าง10 ปีผ่านไปไวมันโกหก10 ปีแล้ว
ลืมเก็บของออกเช็ดถังแล้วนะ
อ๋อต้องให้เลขมันขึ้นก่อนนะ ดินสอมีประโยชน์ ครับตอนนี้ก็มาหน้าเครื่องครับ ทำการลอกหมายเลขหน้าเครื่องครับ ลอกเลขตัวถังครับตัวถัง ครับช่วงนี้ก็ระหว่างรอใบวิศวะครับ รอสักครู่ครับเดี๋ยวจะไปตรวจสภาพรถยนต์ ครับอันนี้ก็มาตรวจสภาพรถยนต์ครับตรวจตามปกติครับ ครับเสร็จแล้วก็เดินทางมาที่ขนส่งครับต่อทะเบียนครับเรียบร้อยครับ ครับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ขอบคุณครับ